ไอ้เต้าอ้วนสองตัว ชอบไหมล่ะปีนต้นไม้อ่ะ มีตังจับกิ่งที่มันใหญ่ๆหน่อยลูก ดูหุ่น ดูหุ่นลูกสิ โอ้ย เดี๋ยวก็พาหักหรอกลูก ทำไมลูกแม่มีแต่ตัวหุ่นดีๆเนี่ย หนูเหยียบน้องขึ้นไปอีก หนูเหยียบน้องอีกนะลูก ตอนนี้ ตอนเย็นอากาศดีๆ ลมพัด อากาศดีนะลูกเนาะ มีตังชอบไหมไม่มีแดดด้วย อืม โอ้ยแม่กลัวกิ่งไม้หักจังเลยเนี่ย กิ่งเนี้ยเนี่ย เนี่ย ทำไมมีตังมีนมอ่ะลูก ฮะ ต้องซื้อเสื้อในให้มีตังใส่ไหมเนี่ย